สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD อีกแล้วนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford นะครับ วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้านะครับที่เป็น FC ในช่อง BRUNO FORD Channel นะครับเดินทางมาเจออีก 1 คัน 1 รุ่นนะครับที่เป็นตัว Big Badge นะครับของทาง Ranger ของทาง Ford เรานะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่าน กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD Channel ของผมไปด้วยนะครับ ผมเบส ที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงยินดีให้บริการทุกท่านเลย มาครับวันนี้ผมพาคุณลูกค้านะครับเดินทางมาเจอ 1 คันนะครับที่เป็น signature ของรุ่นใหญ่สุดนะครับใน weight กระบะณตอนนี้นะครับเป็นตัวกระบะ High Performance เลยนะครับในท้องตลาดณปัจจุบันนะครับกับเจ้าข้าผมคันนี้เลยครับ Ranger นะครับ Raptor 3.0 นะครับ EcoBoost V6 เบนซินนะครับกับสีขาวนะครับสีพิเศษนะครับรวมสุทธิแล้วนะครับราคาค่าตัวของเจ้า Raptor เบนซิน V6 นะครับสีขาวสีพิเศษคันนี้นะครับอยู่ที่ 1,959,000 บาทนะครับ1959 1,959,000 บาทนะครับคือราคาค่าตัวสุทธิของสีขาว Raptor เบนซินคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับที่ Ford พระประแดงและช่อง BRUNO FORD นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับ เงื่อนไขสุดพิเศษนะครับเป็นเงื่อนไขเดียวกันที่อยู่ในงาน MOTO EXPO นะครับมาเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าเลยที่รับชมคลิปนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับกำลังเล็ง Raptor อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Raptor เบนซินหรือดีเซลนะครับเงื่อนไขจัดไฟแนนซ์สุดพิเศษจริงๆนะครับเพียงคุณลูกค้าดาวน์ 25% ขึ้นไปนะครับรับไปเลยครับดอกเบี้ย 0.99% นะครับนาน 4 ปี 48 งวดนะครับพร้อมฟรีชุดแต่งด้วยนะครับเดี๋ยวคุณลูกค้ายาท่านใดนะครับอยากได้แบบไหนนะครับแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับคุณลูกค้าผมบอกได้เลยนะครับว่าเงื่อนไขนี้เป็นเงื่อนไขสุดพิเศษจริงๆ และเป็นเงื่อนไขเดียวที่อยู่กันในงาน MOTO EXPO นะครับใช้ได้ยาวจนถึงสิ้นปีนะครับแต่ท่านใดที่ต้องการรถก่อนนะครับเพราะผมบอกแล้วนะครับว่าช่วงนี้เป็นสิ้นปีและช่วงใกล้งาน MOTO EXPO แล้วเนี่ยการจับจองในรุ่นที่เป็น line top up นะครับในรุ่น Ranger เรานะครับจะค่อนข้างขายดีนะครับหากคุณลูกค้าจับจองมาก่อนนะครับโอกาสที่จะได้รับรถนะครับได้ใช้รถ มีเปอร์เซ็นต์สูงกว่านะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าจองที่หลังนะครับหรือไปใกล้ๆสิ้นปีเลยเนี่ยโอกาสการจองเข้ามาแล้วจะได้รถให้ทันภายในปีเนี่ยผมบอกได้เลยว่ายากแน่นอนเพราะช่วงสิ้นปีนะครับเป็นช่วงที่คุณลูกค้าหลายๆท่านนะครับเลือกที่จะซื้อหานะครับรถของทั้งแบรนด์ Ford เราหรือรถในค่ายอื่นไว้เหมือนกันนะครับไว้เยอะพอสมควรนะครับในช่วงนี้นะครับเป็น signature เลยนะครับกับเงื่อนไขสุดพิเศษนี้มาครับเดี๋ยววันนี้มาเดินดูรอบคันนะครับกับสีขาวนะครับ ที่นำมารีวิวให้กับทางคุณลูกค้านะครับได้รับชมในช่อง BRUNO FORD Channel กันไปรับชมกันเลยครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของคันนี้นะครับเป็น Raptor เบนซิน V6 นะครับ EcoBoost นะครับ Bi Turbo นะครับตัวนี้นะครับมากับเกียร์อัตโนมัติ e-shifter 10 speed นะครับเกียร์ไฟฟ้านะครับแล้วไฟคู่หน้านะครับโคมไฟหลักเนี่ยเป็น Bi-Matrix LED นะครับเป็นโคมไฟแบบ High Performance เลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจะได้อรรถรสนะครับฟีเจอร์ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับในรุ่นนี้วันนี้ผมคงไม่ได้พูดเรื่อง detail นะครับหรืออะไรมากมายนะครับเพราะว่าผมมีการรีวิวรุ่นนี้ไปหลายรอบมากนะครับคุณลูกค้าแต่อยากจะถ่ายทอดนะครับกับสีขาวนะครับให้คุณลูกค้าได้เห็นบ้างนะครับเพราะว่า ตอนหลังๆเนี่ยส่วนมากจะได้เป็นสีดำนะครับกับสีเทา Metal Grey นะครับที่เป็นสี2สียอดฮิตเลยนะครับสีขาวไม่ค่อยมีเข้ามานะครับแต่ตอนนี้นะครับทาง dealer ของ Ford พระประแดงเรานะครับตัดรถมาแล้วนะครับเพราะมีลูกค้าสั่งเข้ามาแล้วนะครับสำหรับ Raptor เบนซิน V6 สีขาวนะครับแล้วคันนี้นะครับเป็นรถปี 2024 นะครับมาตรฐานเครื่อง Euro 5นะครับตัวนี้นะครับในตัวเบนซินเนี่ยไม่ต้องเติม AdBlue นะครับคุณลูกค้าเพราะตัวเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยมาตรฐานค่าไอเสียเขาผ่านด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับในรถปี 2024 นะครับจะต้องมีการเติมสาร AdBlue เข้าไปในระบบด้วยนะครับแต่เบนซินไม่ต้องมีนะครับแล้วคุณลูกค้าท่านใดนะครับชื่นชอบในพละกำลังเครื่องยนต์เบนซินนะครับ รอบจัดนะครับแรงม้าแรงบิดสูงเนี่ยพลาดไม่ได้เลยครับกับ Raptor เบนซินนะครับ 3.0 V6 EcoBoost นะครับสังเกตง่ายๆครับหากคุณลูกค้าเจอตามท้องถนนนะครับจะแยกกันอย่างไรนะครับระหว่างรุ่น Raptor เบนซินและดีเซลนะครับนี่เบนซินนะครับเขาจะมีท่อไอเสียนะครับออกมาที่ด้านหลังนะครับ2ท่อนะครับอันนี้คือสิ่งที่จำแนกเลยนะครับจากรุ่นดีเซลนะครับซึ่งดีเซลเนี่ยจะมีเพียงท่อเดียวนะครับคุณลูกค้าแต่ตอนนี้นะครับก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมออปชั่นนะครับ เปลี่ยนท่อไอเสียนะครับออกเป็น2ก็มีนะครับแต่ถ้ามาจากโรงงานนะครับสังเกตง่ายๆว่าตัวท่อนะครับจะเป็นปลายนะครับที่เป็นวัสดุสแตนเลสนะครับตัวนี้เป็นสแตนเลสเกรดดีนะครับเพราะฉะนั้นเสียงที่ออกมาจะมีความหวานความนุ่มมากนะครับคุณลูกค้าผมบอกได้เลยนะว่า เพราะจริงๆนะครับขนาดท่อเดิมจากโรงงานนะครับแล้วบวกกับโหมดบาฮานะครับที่ได้มาในรุ่น Raptor นะครับเสียงท่อออกมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเร้าใจจริงๆนะครับแล้วความพิเศษของรุ่น Raptor เบนซินอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เหนือขึ้นมากว่า Raptor ดีเซลนะครับโช้คนะครับ ที่ได้มาจากโรงงานนะครับเป็นฟ็อกเหมือนกันก็จริงนะครับแต่ในรุ่นเบนซินนะครับจะได้เป็นฟ็อกแบบไฟฟ้านะครับหรือที่เราเรียกว่า Eternal Bypass บวก Light Valve นะครับเบนซินจะได้แต่ถ้าเป็นดีเซลเนี่ยเขาจะได้แค่โช้คฟ็อกแบบ Eternal Bypass นะครับตัว Eternal Bypass ก็คือไม่สามารถปรับได้นะครับ set up มาจากโรงงานนะครับแต่ถ้าเป็นในตัวนี้นะครับตัวเบนซินตัวนี้ ฟ็อกไร้วาล์วบวก Eternal Bypass นะครับจะปรับได้ตามโหมดการขับขี่นะครับอันนี้คือสิ่งที่พิเศษเหนือขึ้นมามากกว่ารุ่นดีเซลนะครับ ซึ่ง ฟีเจอร์นะครับบอดี้ภายนอกต่างๆนะครับในรุ่นตัวดีเซลและเบนซินนะครับเหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับคุณลูกค้าผมบอกได้เลยนะครับว่าเหมือนกันทุกอย่างนะครับแทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์บอดี้ภายนอก ออปชั่นนะครับภายนอกภายในนะครับมีให้มาเหมือนกันหมดนะครับแต่ที่แตกต่างกันหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นโช้คฟ็อกนะครับที่ดีเซลไม่ใช่ไฟฟ้านะครับปรับไม่ได้เซ็ตมาจากโรงงานแต่เบนซินเนี่ยสามารถปรับได้ตามโหมดการขับขี่นะครับ ซึ่งก็มีคุณลูกค้านะครับหลายๆท่านนะครับสอบถามกันเข้ามาเหมือนกันนะครับว่า Raptor เบนซินเนี่ยกินน้ำมันกี่กิโลลิตรนะครับถ้าตามสเปคโรงงานนะครับเขาจะเคลมมาที่ประมาณ 11.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่นะครับผมใช้คำว่าแต่นะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าใช้ในเมืองเป็นหลักนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่ายังไงก็ไม่ข้าม 10 กิโลลิตรแน่นอนนะครับแต่คุณลูกค้าที่เล่น Raptor เบนซินเนี่ยจะ เข้าใจดีอยู่แล้วนะครับว่าเรื่องน้ำมันมันคือเรื่องจิ๊บจอยถูกไหมครับแต่เรามองในเรื่องฟีเจอร์ออปชั่นนะครับ performance ที่มาจากตัวรถนะครับที่ไม่ต้องไปทำเสริมนะครับที่โรงงานให้มานะครับผมบอกได้เลยว่า Raptor เบนซินนะครับเป็นกระบะที่ performance ดีที่สุดในท้องตลาดณปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าท่านใดนะครับอยากสัมผัสฟีเจอร์และออปชั่นนะครับและ performance ที่ดีเยี่ยมนะครับเป็นตัวพรีเมียมที่สุดในกระบะณตอนนี้นะครับที่เรามีในประเทศไทยนะครับผมบอกได้เลยว่า ต้องคู่ควรกับ Raptor เบนซิน 3.0 EcoBoost เท่านั้นครับ โอเคครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาเดินดูนะครับเจ้าสีขาวนะครับในรุ่น Raptor เบนซิน 3.0 EcoBoost นะครับแล้วก็เน้นย้ำอีกทีครับโปรโมชั่นที่ผมจัดให้เลยนะครับคุณลูกค้าเพียงคุณลูกค้าดาว 25% นะครับรับดอกเบี้ยไปเลยครับสุดพิเศษ 0.99% นาน 48 งวดหรือ 4 ปีนะครับพร้อมฟรีชุดแต่งด้วยท่านใดอยากทราบว่าได้อะไรบ้างในชุดแต่งนะครับกับดอกเบี้ยสุดพิเศษที่ 0.99 4 ปีเนี่ย ทักมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 092-261-0523 นะครับผม BRUNO FORD นะครับหรือเบสที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับยินดีพร้อมเสิร์ฟโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้า ทุกท่านนะครับที่ทักเข้ามาหรือท่านใดนะครับอยากซื้ออุปกรณ์ตกแต่งนะครับเพิ่มเติมในรุ่น Ranger หรือ Everest ที่คุณลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมมีบริการเสิร์ฟในเรื่องชุดแต่งที่เป็นราคาสุดพิเศษให้กับคุณลูกค้าพร้อมกับแนะนำดูแลนะครับแล้วก็declare ข้อมูลข้อดีข้อเสียนะครับให้กับคุณลูกค้าเพื่อประกอบการตัดสินใจได้ด้วยนะครับเพราะบอกแล้วครับว่าของเรานะครับที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับของเราคือผู้เชี่ยวชาญด้านฟอร์ดครับแล้วก็ซื้อขายกับผมนะครับเน้นย้ำทุกครั้งทุกคลิปนะครับตรงไปตรงมานะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับผมนับถือเปรียบเสมือนญาตินะครับอันนี้คือคติและสิ่งที่ผมเน้นย้ำในการทำงานนะครับในด้านงานขายเลยโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับ BRUNO FORD นะครับหรือเบสต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้า Raptor พี่ใหญ่สุดโคตรกระบะไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้ามาติดตามกันครับว่าผมจะพาไปเจอกับรุ่นไหนตัวไหนอีกสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ